สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ค่ะพาพี่น้องมาเบิงแปลงผักพายเด้อจ้า มื้อนี้สิพามาเบิงวิธีการถอนหญ้าออกจากผักพายนะคะ ตอนนี้ก็อยู่แปลงหญ้า อายุสี่สิบกว่ามือนะคะ พี่น้องคะประมาณสี่สิบห้ามือค่ะ ขนาดต้นก็จะประมาณนี้นะคะ พี่น้องเห็นแบบนี้อย่าคิดว่ามันเป็นหญ้าเด้อจ้าเคยมีอ่าพี่น้องสั่งเมล็ดพันธุ์ไปแล้วมันบ่เกิดนะคะเพิ่นว่าเพิ่นเห็นต้นแนวนี้เพิ่นว่าหญ้าค่ะพี่น้องนี่คือ นี่คือต้นผักพายนะคะ เป็นใบแหลมๆนี่จ้ะพี่น้องนี่นี่คือต้นน้อยมันจ้ะ บ่แม่นหญ้าเด้อพี่น้องเด้อ นี่ค่ะสี่สิบห้ามือก็สิประมาณนี้ค่ะ สี่สิบกว่าประมาณนี้ค่ะสี่บ่เกินสี่สิบห้ามือค่ะนี่พี่น้อง พาเบิงนะคะ อันนี้คือถอนหญ้าออกแล้วครั้งหนึ่งค่ะ มันก็เริ่มมี หญ้าเกิดขึ้นมาอีกจังสี่เฮาถอนออกเลยเด้อค่ะพี่น้อง นี่จ้ะถอนออกถอนเบาๆเด้อค่ะเพราะว่า หากมันตัวนี้มันสิลอยขึ้นมานะจ๊ะ วิธีการถอนก็ต้องยางห้อยเก่าเด้อพี่น้องเด้อนี่ นี่เฮาจะมีห้อย มองเหยียบมองนี้ ยางมาเที่ยวหน้าก็มาเหยียบห้อยเก่าเด้อจ้ะนี่นี่ ทางเขาเหยียบไปห้อยไม้นี่หญ้า อ่าผักมันสิบ่เกิดเด้อค่ะมันผักมันจะตาย ห้อยเก่าไปตลอดเด้อพี่น้องเด้ออันนี้เอาหญ้าออกแล้วรอบรอบหนึ่งนะคะนี่จะเป็นรอบสองค่ะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งนะคะ แปลงใหญ่ค่ะ
ประมาณนั้นล่ะคือ
อ่าตอนนี้เป็น ขนาดสองเดือนนะคะพี่น้องนี่ผักพายค่ะใกล้สิได้เก็บแล้วนะคะนี่ นี่ เริ่มออกการใบแล้วนี่พี่น้องนี่คือสองเดือนนะคะ ตอนนี้ก็ เจ้าของแปลงเพิ่นก็กำลังเอา เอาหญ้าออกค่ะพี่น้องนี่นี่เบิ้งด้วยจ้ะ นี่คือจุดสำคัญในการปลูกผักพายนะคะถ้าขยันเอาหญ้าออกได้ก็เป็นผลผลิตค่ะ นี่จ้ะพี่น้องวิธีการเด้อค่ะไปเบิ้งค่ะพี่น้องค่ะ นี่เห็นบ่พี่น้อง
น้ำหลาย
เขาจะคอยเล่มออกแบบนี้ด้วยจ้ะ เอากระตาใส่น้ำเนาะจ้ะ
แม่นเอากระตาใส่นำ
นี่เอากระตามาตั้งไว้วิธีการตั้งเด้อค่ะพี่น้องเวลาเก็บก็เก็บแบบเดียวกันค่ะใส่ อาเล็กแบบนี้นะคะแล้วก็เอากระตาว่าง มันจะเฮ็ดให้บ่ทับต้นหญ้าโอ้ยต้นผักค่ะพี่น้อง นี่จ้ะ ผักของเฮาก็จะบ่เสียหายพี่น้องเฮ็ดขาตั้งแบบนี้จ้ะ
น้ำเหงาใหญ่มันใหญ่
แล้วเอาภาชนะมารองรับนะคะ นี่ค่ะวิธีการเก็บหญ้านะคะ
แต่กอคันกอได้มันใหญ่เขาก็คอยแบ่งออกเอานะ เอารกขึ้นอันที่ละนี่มันที่ ถอนต้นหน่อยมันออกนำ
อ๋อก็คือแบบเงาใหญ่ๆจังซี่บ่นางละนี่เฮ็ดให้เพิ่นเบิ่งแน่นี่
แม่น ได้เหงาใหญ่ๆสิเฮาก็คอยเอาออกที่ละอันนี้
นี่นี่ อ่าอย่าดกผวดเลยแม่นบ่
แม่นถ้าเฮาดกปวดต้นหน่อยมันสิ
หากหากหากผักก็สิลอยขึ้นเนาะ
ออกนำนะ แม่น
อ๋อนี่คือวิธีการนะคะ ดูแลผักพายน้อยค่ะพี่น้อง นี่จ้ะ
หญ้ามันหลายน้ำ
คอยเก็บคอยเล่มออกแบบนี้เด้อจ้ะ
น้ำแปลงเพิ่นก็บ่มีดอกหญ้าแต่ว่าตัวนี้มันหญ้าแห้ง พวกไหนคันหญ้าเกิดหลายผักแห้งเกิดหลาย
อ๋อ
นั่นคือแปลงนั่นหญ้าบ่มีนั่นบ่ค่อยมีผัก นั่นนั่น
อื
สองแปลงนะ
มจ้ะ
บ่ค่อยมีหญ้าตัวใดบ่มีหญ้ากับ
ก็แสดงว่ามันขึ้นอยู่กับดินเนาะ
แม่นแม่น
ถ้าดินดีดินได้บ่เป็นกรดเป็นด่างหญ้าก็จะเกิดดีเนาะผักก็จะเกิดคือกัน
นั่นนั่น แม่นนั่นนั่นตู้นั่นนั่นเป็นดินคือหนังข่วยนี่ เป็นดินเป็นหนังบ่เกิดคันไปคันเป็นดินแนวน่ะ
อืม บ้านนี้ดินของเขานี่มันต้องเป็นดินเป็นดินด้วนบ่จ้ะ
แม่นตัวนี้มันอันดินล้วนดินทราย
อืม อ่าพี่น้องดินลักษณะดินแบบนี้นะคะเป็นดินด้วนดินทรายแบบนี้ได้จ้ะนี่ นี่จ้ะมันจะเกิดดีได้จ้ะนี่
เกิดดีอยู่ตัวนี้
นี่ค่ะลักษณะดิน
หญ้ากระหลาย
แต่ว่าหญ้าก็จะเกิดดีคือกันเด้อค่ะพี่น้องก็ต้องค่อยขยันออก เอาออกนี่ค่ะพี่น้อง
คันหญ้าเกิดดีผักก็เกิดดีค่ะ
นี่จ้ะค่อยๆดกออกเด้อจ้ะ นี่ค่ะพี่น้องมันก็จะเมื่อยแน่ แต่ว่าค่าตอบแทนมันก็คุ้มเนาะจ้ะ ตอนนี้ราคาเฮาอยู่ที่เท่าไหร่น้องล่ะ
บ่แม่นร้อยห้าสิบบ่เพิ่นโยนเถ้าแก่นำบ้านถุงละ
ถุงละบ่ อ๋อถุงละร้อยห้าสิบนี่
มันโล่ง
ห้ากิโลแม่นบ่
ช่วงนี้ แม่นช่วงนี้มันโล่ง เพิ่นซื้อนำบ้านเพิ่นซื้อร้อยห้าสิบ
จ้ะ ก็ถือว่าก็ยังราคาดีอยู่เนาะ
ยังราคาดีอยู่
นี่จ้ะพี่น้องวิธีการเอาหญ้านะคะเอาหญ้าออกจากผักพายน้อยจ้ะ นี่นะคะพี่น้องคะ ก็ เป็นผลผลิตอายุ สองเดือนนะคะพอเอาหญ้าออกแล้วมันก็สิเป็นลักษณะแบบนี้พาพี่น้องมาเบิ่งจ้ะ นี่ค่ะ หลังจากเอาหญ้าออกแล้วนะคะ มันก็จะมีแต่ผักค่ะ นี่ ต้นไหนต้นใหญ่ก่อนเขาก็เก็บเอาไปขายก่อนนี่ค่ะตัวนี้มันก็ต้นใหญ่กว่าแล้วค่ะใกล้สิได้เก็บแล้ว เขาก็ทยอยเก็บไปค่ะ ต้นน้อยก็จะค่อยเกิดตามมานะคะนี่ นี่จ้ะ ใบแหลมๆแบบนี้เด้อพี่น้องใบผักเด้อจ้ะนี่ นี่นี่ค่ะ นี่คือผักพายน้อยนะคะ ต้นอ่อนมันค่ะแตกใหม่นะคะ นี่จ้า
แม่บ่เห็นเบี้ยปานใดแน่น่ะตอนดกหญ้านี่
อืม
บ้านนี้เฮาดกออกแล้วมันก็ขึ้นน้ำก้นนั่นนะ
อืม
แต่เขาสิได้ป้าถิ่มกันหลายบ่พวกฝ่ายเขาก็ป้าถิ่มกันหลายก็ย้อนจังสิลาเห็นที่แรกหญ้ามันเกิดก่อนเนาะ
จ้า
ผักบ่เกิดก็ป้าถิ่มก็บ่ดกเอาที่
อืม
หวยถ้าเอาหญ้าออกแล้วมีแต่ผักก็เกิดน้ำก้นแล้วจุดใดเป็น เฮาแนมเบิ่งคือจังมันบ่มีผักนะคันดกหญ้าออกแล้วมันก็เกิดน้ำก้น
อืม จ้า
ผักน่ะ
คันถ้าเอาหญ้าออกออกตอนแรกนี่หญ้าจะเกิดขึ้น
นั่งอันกัน
แบบหลายเลยแม่นบ่จ้ะ
ห่วยทั้งอันก็ขั้นมองไหนมันหญ้าแห้งก็หญ้าก็เกิดก่อนนั่นที่
แสดงว่าตอนที่เขาปลูกใหม่ๆนี่เห็นหญ้าอย่าเพิ่งตกใจ
อืม
เขากระดกออกก่อน
ดกออกแล้วดกออกมันก็
อืม
ว่าแม่นมันสิบ่มีเบี้ยผักนั่นนั่น แปลงเก่าตู้เจ้าพานมานั่นดกมานั่นแทบสิบ่เห็นเบี้ยผักตอนที่แรกน่ะ
อืม
มันว่าจะใส่บานนี่ยังว่าดกหญ้าออกแล้ว
อ
ม่วนืนั่นน่ะ
ม
ม่วนฝากทั้งนั้นนะเอื้อ
จ้า โอเคนะคะ พี่น้องคะมื้อนี้ค่ะกะ พอกันเล็กๆน้อยๆนะคะ พาเบิงวิธีการถอนหญ้าออกจากผักพายน้อยนะคะ เทคนิคเล็กๆน้อยๆในการดูแลผักพาย เป็นสิ่งที่ พี่น้องนี้ ต้องเอาใจใส่นะคะ เมื่อยแน่กับบ่เป็นหยังค่ะผลตอบแทนออกมาก็คือ โอเคอยู่ค่ะพี่น้อง ราคามันดีนะคะ เราก็อดทนเอาค่ะพี่น้องคะ สำหรับมื้อนี้ค่ะก็ขอลาพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ พี่น้องทุกคนนะคะ ประสบผลสำเร็จค่ะในการปลูกผักพายน้อยค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ